ที่ป่าชุมชนบ้านกลาง ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเบญจพรรณที่มีความหลากหลายของพืชพันธุ์นานาชนิด เป็นแหล่งทำมาหากินหล่อเลี้ยงคนในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าปกาเกยอ สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในผลผลิตจากป่าแห่งนี้ที่ชาวบ้านใช้เวลากว่า 10 ปี สั่งสมประสบการณ์ในการหาวิธีที่ถูกต้อง ในการเก็บผลผลิตที่มาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน คือการเก็บน้ำผึ้งจากเกสรดอกไม้ป่า ซึ่งเป็นพันธุ์ผึ้งหลวง และในการเก็บรังผึ้งจะไม่เก็บลงมาทั้งรัง เพื่อจะเหลือรังให้กับตัวอ่อนผลิตน้ำผึ้งต่อไป เมื่อได้รังผึ้งมาจะบีบเอาน้ำผึ้งออกจากรัง และกรองผ่านผ้าขาวบาง2ชั้น เพื่อความสะอาดของน้ำผึ้งและบรรจุลงขวดเพื่อจำหน่าย
น้ำผึ้งเป็นแค่รายได้เสริมเล็กๆแต่ว่าเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของป่าเป็นเรื่องใหญ่ คนเนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแลป่าแล้วก็ผึ้งก็จะอยู่ได้คนก็จะอยู่ได้รายได้ก็เราก็มีอาหารเราก็มีในชุมชนเนี่ยมันจะมีหมอผึ้ง ในบ้านกลางเนี่ย200กว่าคนเนี่ยคนที่ขึ้นผึ้งจริงไม่ประมาณ10กว่าคนเองที่เก่งจริงๆเขาจะใช้อุปกรณ์ กาบมะพร้าวทำเป็นคล้ายๆกับ ที่ลงควันเฉยๆเราจะไม่ใช้ก่อไฟก็จะขึ้นไปแล้วเขาจะจุดกาบมะพร้าวแล้วก็มีควันคล้ายๆว่าไล่ให้แม่ผึ้งมาไปใช้กาบมะพร้าวนั่นแหละกวาดตัวแม่ออกแล้วก็ตักเอาหัวน้ำผึ้งออกหลังจากเก็บแล้วเราก็ จะมาคัดเอาตัวแม่ออก ตัวลูกอ่อนตัวขี้มันออกซะเอาแค่น้ำผึ้งเฉยๆแล้วก็เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะทำให้น้ำผึ้งเสียเร็วมากตัวลูกอ่อนแล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่ในติดรังคัดออกแล้วก็ไปแยก แยกแล้วก็ เราก็ไปบีบ แล้วก็บีบลงแล้วก็กรองแล้วก็ใส่ขวด
ด้วยความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งป่าชุมชนบ้านกลาง กฟผ.แม่เมาะจึงร่วมกับงานวิทยาศาสตร์การอาหาร สถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาลำปาง จัดอบรมการแปรรูปน้ำผึ้งโดยการพาสเจอร์ไรซ์ให้เก็บรักษาไว้ได้นานกว่าเดิม รวมถึงแนะนำวิธีการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นของน้ำผึ้งให้แก่ชุมชน โดยกฟผ.แม่เมาะได้สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำผึ้ง
ซึ่งในวันนี้นะคะที่เราทำกันเราก็จะเอาน้ำผึ้งที่เขาได้มาเนี่ยมาทำการนะคะให้ความร้อนเบื้องต้นนะคะเพื่อที่จะให้นะคะตะกอนต่างๆนะคะในน้ำผึ้งซึ่งมันปกติเนี่ยมันจะละลายอยู่ในน้ำผึ้งนะคะให้มันจับตัวกันด้วยความร้อนจะให้อุณหภูมิความร้อนไปถึง 40 องศาก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ตะกอนต่างๆรวมตัวกันเนื่องจากความร้อนนะคะเราก็จะเอาน้ำผึ้งที่ได้มากรองก็จะใสขึ้นเราก็น้ำผึ้งที่ได้นะคะไปให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งความร้อนที่ใช้จะเป็นวิธีการตุ๋นนะคะก็คือเอาน้ำผึ้งเนี่ยใส่ในหม้อแล้วก็ตุ๋นในน้ำร้อนนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะไล่อากาศในน้ำผึ้งก็จะบรรจุขณะร้อนในขวด ซึ่งขวดที่จะทำการบรรจุนั้นนะเราก็จะเอาขวดนั้นไปนึ่งในไอน้ำร้อนก่อนเพื่อฆ่าเชื้อ เมื่อน้ำผึ้งนะคะเราตุ๋นจนอุณหภูมิได้ 70 องศาแล้ว เอามาบรรจุขณะร้อนใส่ในขวดแก้ว จากนั้นใช้ฝาที่จะปิดลวกด้วยน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อที่ฝาอีกครั้งหนึ่งปิดให้สนิท จากนั้นเอาไปนึ่งฆ่าเชื้อนะคะด้วยไอน้ำเดือดประมาณ 10-20 นาทีขึ้นอยู่กับขนาดบรรจุ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาขวดน้ำผึ้งเนี่ยเอามาราดด้วยน้ำร้อนอีกรอบนึงนะคะ เป็นการล้างขวดให้สะอาด ตามมาตรฐานน้ำผึ้งนะคะ จะต้องมีความหวานนะคะ หรือเขาเรียกว่าค่าปริมาณของแข็งที่ละลายได้ ต้องไม่น้อยกว่า 75 เราก็จะมีเครื่องมือวัดที่เขาเรียกว่า Hand Refractometer นะคะ เราจะสามารถวัดความหวานของน้ำผึ้งได้
ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งป่าชุมชนบ้านกลาง มีรสหวานหอม ส่วนสีที่แตกต่างกันในแต่ละขวด เกิดจากเกสรดอกไม้ป่าแต่ละชนิด สามารถเก็บไว้บริโภคได้นานโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น ที่สำคัญคือมาจากธรรมชาติ สะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภค